เป็นเซเลบอยู่บน Facebook ของมนต์สิทธิ์คำสร้อยมานานค่ะทำให้เจ้าซันเดย์ไม่ตื่นกล้องเลยนะคะดูสิคะแหม โด่งดังจากการเป็นมือชี้เลขให้พี่มนต์สิทธิ์นี่แหละค่ะเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะบอกว่าถูกเกือบทุกงวดมานานถึง17ปีอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเจ้าซันเดย์นี่แหละต้องบอกว่าอายุเยอะแล้วแต่ว่าล่าสุดนะคะเพิ่งจะมีคิวถ่ายงานภาพยนตร์แอคชั่นเข้ามาถ่ายคู่กับพี่มนต์สิทธิ์นี่แหละนะคะมีฉากกระโดดแล้วก็ว่ายน้ำด้วยซึ่งเคล็ดลับเลี้ยงสุนัขให้สุขภาพดีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็คือใส่ใจเรื่องอาหารการกินอารมณ์คือเหมือนคนเลยนะคะแต่ว่าสำหรับเจ้าซันเดย์เนี่ยให้กินอาหารเม็ดสำหรับสุนัขเท่านั้นและเสริมด้วยของโปรดเจ้าซันเดย์ก็คือนี่คุณผู้ชมกินผักเก่งนะกินผักสลัดแบบนี้เลยกินได้ทุกวันบอกว่าไม่มีเบื่อค่ะแต่กว่าจะเลี้ยงให้โตมารู้เรื่องแบบนี้นะคะพี่มนต์สิทธิ์บอกว่าช่วงแรกก็เหนื่อยใจจนเกือบจะเอาไปคืนที่ร้านแล้วลองไปฟังกันว่ามันเหนื่อยหนักหนาสาหัสยังไงค่ะ
ปกติจะคืนเจ้าของมันแล้ว เอาซื้อมาครั้งแรกอ่ะ มันจะตายแล้วไม่ตายแล้วมันน้ำตาไหล มันตัวเท่านี้ น้ำตาไหลอยู่อย่างนี้ จะตายแล้วไม่ตายแล้ว แล้วพี่ก็เลยแบบสงสารมันตั้งชื่อนู่นชื่อนี่ก็จะไม่ได้นะไม่รู้ตั้งชื่ออะไรไม่รู้สรุปแล้ววันอาทิตย์โอเคเอาซันเดย์ดีกว่าไปซื้อวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยได้ซันเดย์ อันนี้มันพันชิวาว่าเนี่ยมันเชื่องนะพี่นะพี่บอกไงก็เชื่องนะ พี่ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากับมัน ไม่หรอกแต่ที่นี้เนี่ยพี่ด่ามันซะเสียงดังไปเลยพี่มันช็อกตายนะโอ๊ยจริงเหรอโอ้ยโทษทีแต่มันผ่านมาแล้ว ด่ามันผ่านมาเรียบร้อยแล้วไง คือด่ามันจนมัน ด่ามันไงคือเราไม่ได้รักมันไงตอนนั้นน่ะคือไม่ได้รักหมาไง
ความรักที่มีให้สุนัขของพี่มนต์สิทธิ์ไม่ได้อยู่แค่เจ้าซันเดย์นะคะเพราะว่าเผื่อแผ่ไปถึงสุนัขจรด้วยทุกเย็นค่ะหลังล้อมวงทานส้มตำก็ต้องมานั่งคลุกข้าวสุนัขกะละมังใหญ่แบบนี้นะคะมีเด็กๆในซอยอินธรรมระ10มาช่วยกันค่ะเอาไปแจกคนละไม้คนละมือแบบนี้นะคะให้กับสุนัขจรทั่วซอยเลยทีเดียว นี่พี่มนต์สิทธิ์นะคะมีคนคอยดูแลตลอดทั้งซอยจริงๆ
หมาทั่วๆไปเนี่ยยินเสียงร้อง เอ็งเอ็งเอ็งพี่ก็นี่เลยนะ พี่ก็อันนี้เลยนะพี่จะใครทำหมาเนี่ยไปทำทำไมอะไรอย่างงี้พี่จะร้องตะโกนเลยนะตะโกนเลยที่ไหนได้ก็อ๋อมันอาจจะ เป็นอะไรสักอย่างของมันอะไรอย่างนี้ถ้ามีเสียงคนตีหมานี่ไม่ได้หรอกพี่สงสารหมา
นอกจากพาซันเดย์มาออกกล้องเจ้าตัวยังฝากบอกว่าใครอยากเจอมนต์สิทธิ์คำสร้อยตัวจริงเสียงจริงคุณผู้ชมอย่าลืมลงทะเบียนมาดูคอนเสิร์ตเพลงลำสถานทุ่งส่งท้ายปีหนูเข้าสู่ปีวัวกันด้วยนะคะนอกจากพี่มนต์แล้วยังมีทีมศิลปินลูกทุ่งชื่อดังหลายท่านเลยคอหมอลำอย่าพลาดนะพรศักดิ์ส่องแสงดาวบ้านดองเจเน็ตเขียวนะคะงานของเรา 23 ธันวาคมที่สถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ค่ะ